การชาจากกระดูกทับเส้น หายได้แค่รู้เรื่องนี้ วันนี้ใช่ไหมครับที่คุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการชาครับ แล้วคุณชอบไปซื้ออาหารเสริมมากิน ชอบไปซื้อวิตามินมาทาน ชอบไปซื้ออะไรมาเพื่อบำรุงเสริมไอ้ของคุณทำให้อาการชาบางทีไม่หายจริงๆเพราะคุณเป็นกระดูกทับเส้นและคุณรักษาไม่ตรงจุดหรือเปล่า การที่มันมีหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทแบบนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก่อนคือต้องลดกระบวนการอักเสบก่อน คุณทำยังไงครับ คุณต้องกินยาไงครับนึกภาพว่ายา 90%มันสามารถรักษาได้โดยที่คุณไม่ต้องผ่าตัด อย่างที่หมอซันจ่ายยาครบถูกถึงให้คนไข้ครับ คุณต้องกินให้ครบพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกินแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาท แค่นี้อาการชาคุณก็จะลดลงแล้ว นึกภาพว่าปวดลดลงคุณต้องชาลดลง อันที่สองคุณต้องรู้ครับว่าอาการชามันเส้นประสาทเส้นมันเล็ก บางทีมันต้องใช้เวลาคุณต้องทานยาอย่างต่อเนื่องสักนิดนึง นึกภาพปะและอันที่3ครับนี่แหละครับที่เป็นจุดที่คุณต้องใช้ครับ คุณจะกินวิตามินอะไรก็ได้แต่ให้คนไข้หมอซันถูกไหมก็จะมีดรซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลังไอ้ตัวนี้เป็นตัวช่วยเป็นตัวป้องกันเพื่อมันกลับเป็นซ้ำและช่วยเสริมให้อาการชาคุณดีขึ้นได้ไวเนื่องจากว่ามันมีแมกนีเซียมช่วยในการ